สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนของ teacher ทุกคนนะคะ วันนี้นะคะ teacher ก็มีคำกริยามาสอนอีกเช่นเคยนะคะ คำแรกนะคะ teacher ว่าต้องถูกใจทุกคนแน่ๆเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าค่ะว่าเป็นคำว่าอะไร ค่ะ คำแรกก็เห็นกันไปแล้วนะคะ ก็คือคำว่า take a bath take a bath แปลว่าอาบน้ำ แต่ช่วงนี้นะคะ teacher ว่าคงไม่มีใครอยากอาบน้ำหรอก I don't want to take a bath. I don't want to take a bath. หนาวเนาะ ไม่อาบหรอก คำต่อไปนะคะก็คือคำว่า think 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 ก็แปลว่าคิด I'm thinking I'm thinking. คำต่อไปนะคะก็คือคำว่า touch touch แปลว่าแตะหรือสัมผัส ถ้าเขาไม่อาบน้ำก็ไม่อยากแตะเนาะ I don't want to touch. สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ภาษาอังกฤษคำกริยาคำแรกนะคะ คือคำว่า run ถ้าเราจะบอกว่าเรากำลังวิ่งอยู่นะคะ เราก็จะพูดว่า I'm running I'm running. คำต่อไปนะคะก็คือคำว่า eat eat แปลว่ากิน I'm eating I'm eating. คำต่อไปนะคะก็คือคำว่า pick แปลว่าเก็บ I'm picking a mango. I'm picking a banana. ฉันกำลังเก็บมะม่วง ฉันกำลังเก็บกล้วย และคำสุดท้ายนะคะก็คือคำว่า cook cook แปลว่าทำอาหาร หรือใช้กับการหุงข้าวได้ด้วยนะคะ ถ้าเราจะบอกว่าเรากำลังทำอาหาร เราก็จะบอกว่า I'm cooking I'm cooking ลองไปฝึกกันดูนะคะ สวัสดีเด็กๆของ teacher ทุกคนนะคะ วันนี้ teacher มีคำศัพท์นะคะ เกี่ยวกับคำกริยา ห้า คำ มาบอกเด็กๆอีกเช่นเคยนะคะ เราไปดูคำแรกกันเลยค่ะ คำแรกนะคะก็คือคำว่า dance หรือ dance ที่แปลว่าเต้นรำ I like dancing. I'm dancing. ฉันกำลังเต้น คำต่อไปนะคะก็คือคำว่า hurry up hurry up แปลว่าเร่งรีบ เวลาเราจะบอกเพื่อนๆนะคะว่ารีบๆหน่อย ให้เราพูดว่า hurry up hurry up คำต่อไปนะคะก็คือคำว่า call call แปลว่าเรียก I call you ฉันเรียกคุณ คำต่อไปนะคะคือคำว่า wash แปลว่าซักล้าง I wash my clothes. I wash my clothes. บ๊ายบายค่ะ.